เอาเส้นหมี่เหลืองเหรอ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวร้านจิ๊บ10 บาทนะครับร้านข้าวแกงจิ๊บ10 บาทนี่เขาจะ ทำเมนูเพิ่มเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ เห็นสวยๆอย่างนี้ทำกับข้าวเก่งนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ เห็นธรรมดาก็ได้ ซิมซิมพอมันแซ่บ เอาแล้วลีลาลีลา ปึ๊บปึ๊บ ให้มันสุกเลย โอ้สีน่ากินอยู่นะเนี่ย สีน่ากินมากเลย ไม่ได้เอาไมค์มาต้องพูดดังๆหน่อย
พี่โจต้มยำได้ไหม
เอาจังสันหลาน้ำตกสนลา
เอาแต่นี่บอก
แมน
เอาน้ำอีกไหมคะ
เอาจังน้อยหนึ่ง เอาน้ำอีกจังน้อยหนึ่ง อันนี้ทำกินเล่นนะครับไม่ได้ทำขายนะครับเดี๋ยวทำขายวันจันทร์นะครับใครจะมาอุดหนุนเดี๋ยวผม ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้อีกทีแล้วก็พิกัดร้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวของเจ๊ส้มนะครับเกี๊ยวเจ๊ส้มทำเอง
30 บาท
อันนี้คือ30 บาท
ใช่30 บาท
ได้อย่างได้กุ้ง
แล้วแต่เราจะเลือกมันมีแบบคาคะ
นี่พี่โจต้องมาเลือกตรงนี้
คาคะ
อ๋อนี่เด็
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือ
มีใส่
ใส่เครื่องอันนี้10 10แล้วก็เส้น10 บาทอย่างเงี้ยก็คือหมดนี่30
หมดนี่30
ใช่
อ๋อ
หนูกินอิ่มพอดี30 บาท
ใส่กินมันแซ่บกินให้มันแซ่บเบิ้ง
กินได้ว่าแซ่บ
เออเฮ็ดนากินให้มันแซ่บเบิ้ง
ทำมาน้องเมย์ฝากเอาตะเกียบให้หน่อย
เดี๋ยววันนี้เรามาดูแม่ค้าทำก๋วยเตี๋ยวนะครับว่ากินดูแล้วมันจะอร่อยไหม มันจะฟินไหม
รีวิวการกินก๋วยเตี๋ยว10 บาท
อืม เออ
ไม่กินผัก
เฮ็ดหนายมันแซ่บๆเด้อ
ขออนุญาตเขี่ยผักออกนะคะ คือแบบ
เอา ป๊าดกินข้าวง่ายแฮะ
อืม
เป็นไงยำแล้วรู้สึกมันเป็นยังไง ฮะ
แหกคอ
อืม
มากล้ากินอ่ะ
แต่พี่ว่าไม่ปรุงก็อร่อยแล้วแต่ถ้าใครอยากปรุงเพิ่มมันก็แบบแล้วแต่
แต่ละคน
ปากใครปากมันเนาะ
ใช่
อือหือ เฮ็ดโดนบ่
แต่ตี 3คุณ
โดนนะโอ้ยเสียงกัดนิ่มนวลเลยวะ
อร่อย
ไอ้จิ๊บคือสิแซ่บอ่ะ กินบ่วางตะเกียบเลยว่ะ
ถ้ามาเป็นเส้น
เออ
อันนี้ก็แม่นเลยนี่
คำนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ คำนี้คำใหญ่ต้องใช้เวลาเคี้ยวประมาณนาทีหนึ่งอ่ะ
เลือดเล่ปะเกี่ยว
ดีอยู่ยังมีแขวยำ
หวานก็หวานก่อน
เอาไปเลยมันถึกน้ำไหม
อืม
กรอบอยู่
โอ้ยเฮ็ดหนาคือสำนะ
มันกรอบเหมือนเดิมค่ะ
เนี่ย
อืม
นี่กินเป็นตาแซ่บเนาะ ไอ้ทรงกินว่าเป็นตาแซ่บเนาะ
เพื่อนยังกับบ้านนันดอกนั้น เพื่อนกินกับ
โอ้ย
เอาหมดแล้วล่าสุด
หมดแล้วเหรอ
ลองถ้วยแล้ว
ของถ้วยแล้ว
ตัวเดียวมันบ่หมดเนี่ย หลาย
ไม่กินหลายเดี๋ยวหุ่นว่างาม
กินจังไรก็บ่อ้วนดอกนะ
เดี๋ยว
กิน
แม่นแล้ว
กินดูดูเลยยังบ่อ้วน
เริ่มหวานแล้วเริ่มแล้ว
ว่าเหลือแต่น้ำแล้วบาทเลย เหลือแต่น้ำกับผัก เป็นไงโอ้ยคำใหญ่ครับว่า ถ้ากินซอยจุเป็นคนคือเบิ่งหลาย
กินเป็นมันจิบ
กินเป็นนะ
แม่นมันจิบเนาะ เฮ็ดจิบกินเนาะปาก
เบิร์ดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวตั้งไหนเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้นะครับว่าถ้าผู้ใดกินร้านขายอยู่ ถนนนาเมืองขอนแก่นนะครับ มันจะเขียนว่า ข้าวแกงจิ๊บ10 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับเพื่อ ได้ยินบอกว่า ปิดท้ายสม
คำไหน
คำนี้ไงนะ
โชว์คำไหน
เออคำนี้ไงเดี๋ยว FC โอ้ยก็ดีว่า ก๋วยเตี๋ยวแซ่บแต่แม่ค้ากินคือว่าแซ่บอีก
พูดมา
เอา เป็นยังไง เอากับข้าวแซ่บตัวของก็ต้องกินให้มันหนาแซ่บๆแน่ไหม
หน้าเหมือนปืน โอ้ยโอ้ยอยากอายด้วย
เร็วๆโอ้ยกินก็เรียบร้อยพนันเนาะ กินซวบๆกัน นี่พี่ไหม
ว่าล่ะ